สวัสดีครับ เจนะครับ เจเป็นคนชอบออกกำลังกายครับ
I wanna get to know ya. You got that kind of flavor that I just wanna taste it come back around. Baby, I'm burning up like fire. Your heart's a than Dubai. Together we can burn this motherfucker down.
เจพี่อยากรู้ว่าสเปคผู้หญิงที่แกชอบเนี่ยเป็นแบบไหนวะ
นมใหญ่ๆอะพี่
หืมทะลึ่งนะมึง
โอ้โหผมพูดเล่นผมชอบผู้หญิงที่แต่งตัวน่ารักเป็นตัวของตัวเองนะครับ
น่ารักแบบไหนอ่ะ
ก็มีหลายสไตล์นะพี่ วันนี้ก็จะมีแอปมาบอกให้ทุกคนดูนะครับ ว่าแต่งตัวยังไงน่ารักน่ารัก ก็ชื่อว่า 360 mobi Nikki นิกกี้มหัศจรรย์ครับ ก็นี่ครับ นี่นะครับ ก็จะมี quest ให้เราเล่นหลาย ๆ อันนะครับ อันนี้ที่เจเล่นไปแล้วก็ขึ้นว่า S ให้ S หมดเลยครับ คนเก่ง นี่ก็ยังไม่ได้เล่นครับ ก็จะมีคำเตือนบอกเรานะครับ ก็นี่ก็เป็นเสื้อผ้าที่เราจะต้องใส่ในการแข่งครั้งต่อไปครับ ถ้าเรามีเสื้อผ้าพวกนี้เราก็ชนะได้ใสๆเลยครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากัน สุ่มปริศนากันนะครับผม นี่เยอะมากเลยครับ มาเป็นชุดเลยครับผม ยืนยัน เราก็จะกลับไปดูที่ตู้เสื้อผ้าของเรานะครับ นี่เยอะมากเลยครับผมแฟชั่นทั้งนั้นเลย ชุดเสื้อผ้าผมเล่นไปเยอะนะ <laughs> ชอบมากครับ ชอบแต่งตัวครับสำหรับผู้หญิงคนไหนที่ชอบแต่งตัวก็มาเล่นกันได้เยอะๆเลยนะครับ วันนี้เจก็จะมาเล่นให้ดูตาหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับผม ถ้าใครขี้เกียจอ่านก็ข้ามไปได้เลยครับ แล้วไปดูสรุปตรงนี้เอานะครับผม ชุดดินเนอร์ ที่ชากีแบบให้กับฉัน ฉันชอบสไตล์แบบร่าเริง เรียบง่ายสง่างามนะครับผม แล้วก็ นี่ครับ ถ้าใครขี้เกียจหาแบบนี้ก็ค้นหาแบบนี้ได้เลยครับ เรียบง่ายสง่างาม แล้วพิมพ์ว่ากดค้นหาครับ นี่ครับ ชุดนี้น่ารักมากเลยครับ
สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจกตุ๊กตาโมโม่กันนะครับ
ชนะแล้วโอ้โห โคตรสบายใจจังวันนี้ชนะอีกแล้ว เพื่อนๆโหลดมาเล่นกันนะครับ นี่เล่นง่ายมาก น่ารักสดใส ผมชอบมากเลยครับ เล่นด้วยกันเยอะๆนะครับ